สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกแล้วครับที่สาขา3ที่นี่ ร้าน ตี๋มีตังวัสดุอะไหล่ยนต์นะครับผม ตั้งอยู่ที่หมู่บ้าน หนองหัวช้างตำบลผาไทรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ 0803839789 0840483799 พบกับผมครับพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมแล้วก็ เจ๊หญิงครับ คุณหันฤทัยนะครับผมก็มาอัปเดตครับช่วงนี้รถก็จะเบาบางหน่อยครับช่วงนี้รถออกทุกวันนะครับ รถก็ทยอยออกเรื่อยๆนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูการทำนานะครับลูกค้าก็สั่งจอง มาเรื่อยๆทั้งหน้าร้านในส่วนของ Walk in แล้วก็ในส่วนของลูกค้าออนไลน์นะครับผมก็ โทรเข้า ติดต่อเข้ามาสั่งจองเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ที่หน้าร้านตอนนี้ก็ เหลือ2 คันครับ <laughs>
2 คัน
วันนี้ก็เหลือ2 คันก็ขาย2 คันก่อนแล้วกันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีรถเข้ามา ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ เริ่มกันที่คันแรกเลยนะครับ คันแรกก็จะเป็นในส่วนของ รถไถไคโอติกนะครับตัวนี้ เป็นรถแบรนด์ เกาหลีนะครับเป็นแบรนด์เกาหลีนะครับรถนำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยนะครับ ประเทศเกาหลีนี่จะใช้แบรนด์นี้เยอะกว่าคูโบต้านะครับ คูโบต้าบ้านเขาค่อนข้างที่จะ ใช้น้อยน้อยเลยแหละ
ครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หลักสิบครับหลักไม่ถึง 10% จะเป็นในส่วนของ ไคโอติจะเป็นแบรนด์ดังนะครับอยู่ที่ประเทศเกาหลีก็จะเหมือนกับบ้านเราก็มีคูโบต้าเป็นแบรนด์หลัก ครับผม เดี๋ยวมาดูการทำงานกันนะครับ ไคโอติ EX50 นะครับผมตัวนี้เป็นรถขนาด50แรงม้าเครื่องยนต์4สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผม ตัวนี้จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังโรตารี่ จากปกติ ราคา 200,000 บาท ปกติราคา 219,000 อุปกรณ์3ชิ้น วันนี้ขายเพียง 189,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ด้วย เครื่องดีสีเดิมครับสีสันเดิมๆเลย 189,000 บาทนะครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับหน้าหลังยางก็สภาพดีอยู่ เอาไปก็พร้อมใช้งานครับสีสันเดิมๆนะครับ 189,000 บาทส่งฟรี300 โล ของแถม5รายการมีให้เหมือนเดิมนะครับมันเป็นเบียร์1ลังน้ำอัดลม1ลังข้าวสาร1กระสอบ น้ำเปล่า10แพ็คแล้วก็ผลไม้อีก1กระสอบตามฤดูกาลนะครับผมไคโอติ EX50 ครับ 189,000 บาทฟังไม่ผิดครับ ถัดมา ฟอร์ด ไม่ใช่รถไถฟอร์ดนะครับอันนี้รถปิกอัพฟอร์ด
ฟอร์ด
รถปิกอัพฟอร์ดเรนเจอร์ เครื่องยนต์2,500เครื่อง2,500จากปกติ 50,000 บาทวันนี้ไม่ขายครับ เอ๊ะตัวนี้เป็น open cab ไหม ไม่โอเนาะโอเค แต่ปกติ 50,000 ไม่ขายวันนี้ขาย 40,000 พอ
40,000
เครื่องทีครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลย
ฟอร์ดเรนเจอร์ อันนี้มีเล่มเลยไหมครับ
เล่นทะเบียนพร้อมครับ อันนี้ก็ขับมาจาก ขับทางไกลได้สบายเลยครับ 40,000 บาท โอ้โห มาพร้อมกับท่อซิ่งด้วย
40,000 บาท
เราเพิ่งมานะครับวันนี้ ยังไม่ทันได้ล้าง ทำให้ดูสภาพก่อนเลย
โอ้เครื่องนิ่มๆ
รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิมนะครับ
ไม่มีไอ
มาไม่ทันครับ สนใจไงครับโทรมาครับ 0803839789 0840483799 แล้วก็เบอร์แอดมินเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับแอดมินทุกสาขาเลยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งของทางร้านที่สาขา3นะครับผม เริ่มกันคันแรกเลยตอนนี้ก็ เป็นรถฟอร์ด คันนี้เครื่องยนต์ นะฟอร์ดตัวนี้เป็นฟอร์ด77นะครับฟอร์ด77ตัวรถกับใบดัน ขายตามสภาพไป ตัวรถกับใบดันท้ายสวยอยู่นะท้าย ตามสภาพเอาไป แบบยางรั่วอย่างนี้เลย เครื่องยนต์ T5 นะ
อย่าง
ตัวนี้ก็เครื่องหลวม เอาไปฟิตเครื่องเอา ก็เรียกไป130,000ตัวรถกับใบดัน
130,000
เครื่องติดได้ไหมติดได้ครับได้แต่ว่าติดยากนะครับเครื่องหลวม
เครื่องติดยาก
ครับยังไม่มีเวลาทำต่อก็130,000 บาทฝาครอบมีให้นะครับ
ทำสีให้แล้ว
ทำสีแล้วแต่ว่ายังตอนแรกก็ ว่ามันน่าจะไหวแต่ดูไปดูมาไม่ไหว ก็ขายตามสภาพแล้วกัน
เอาไปทำเครื่องเอานะ
ไปทำเครื่องจบเลยครับ
ครับ130,000
130,000 ทางนี้รถเกี่ยวอุ้ม โฟล์คลิฟต์ก็ยังอยู่นะครับโฟล์คลิฟต์เอาไป 60,000
60,000
ครับ รถเกี่ยวคูโบต้า DC 70ใส่อุ้ม95เช็คช่วงล่าง เครื่องเกียร์เฟืองท้าย ไอเครื่องเกียร์ระบบตู้ เอาความใช้งานนะครับ แท็กใหม่ อันนี้ก็เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดแล้วก็ประกอบ ต้น
70ถังของ95
ครับเป็นถัง95
ถังอุ้มนะครับ
ครับ ก็ราคาก็เดี๋ยวรอเสร็จก่อนแล้วกัน หรือว่าท่านใดอดใจไม่ไหวก็โทรมา 080 ใช่ครับ
อันนี้ปากเดิมไหมครับ ไม่ได้เปลี่ยนของ95ยัง
080 383 9789 084 048 3799 เช็คเกียร์เช็คช่วงล่างรูโมเลอร์ครบ ล้อนำสเตอร์ นะครับ ชุดตู้นวดก็จะทำเดี๋ยวทำตู้เบาให้ทำตู้เบาทำคอสปริงให้ทำเกลียวดันให้นะครับ แล้วก็คันนี้ ก็เป็น95คันนี้95ก็ จะทำเป็นรถรองกระสอบครับทีนี้ รถ
95
95เราตัดอุ้มเหลือเป็นรองกระสอบ รถ
อ๋อครับ
70ใส่อุ้ม95รอติดตามชมครับ คันนี้ติดจองแล้ว L4508 2 คัน นะครับรอจะส่ง โคราชกับอุตรดิตถ์ นะครับ
ติดจองทั้งสองคันแล้ว
ครับผม
โอ้เหมือนกันเลยแฝด
แล้วก็ รถเกี่ยวสักยังอยู่นะครับ100,000 บาทตามสภาพ
100,000
ไม่มีปั๊ม ย้ำว่าไม่มีปั๊มตัวเดินนะครับ ต้องเอาสไลด์มาดึงเอานะครับเครื่องไม่ติดนะ100,000 ขายโลๆไป สนใจไงโทรมาครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมศักดิ์พัฒนา SS50 นะครับตัวนี้เป็นรถขนาดกลาง เครื่อง195เครื่องฮีโน่ HO7 แล้วก็ ตัวเดิน10นะครับโซ่46ข้อ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรไทยแล้วก็ FC ที่ติดตาม ทุกช่องทาง ของทางร้านนะครับผมขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ